กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
พี่เดือน
เออรู้อยู่กูก็โดนบ่อยอ่ะ
เฮ้ยเวลาเหลือไอ้นี่ไอ้ต้นหลิวมันอยากเข้าดิสไปเปิดกล้องแนะนำตัวไอ้ต้นหลิวมันบอกอ่ะ
เฮ้ยลั่นเลย
เฮ้ย
ลั่นเลย
เข้าดิสเข้าดิส
เฮ้ยไอยูเวลาเหลือ
ไอ้ต้นหลิวมันแนะนำเองเลยนะมันบอกว่าอยากเปิดกล้องแนะนำตัว
เฮ้ย
ได้พี่ได้
เข้ามารอแล้วนี่
ลั่นเลยลั่นเลย
ไม่ครับไม่ครับ
ไอ้โจเซนมึงเชิญมาเข้าดิสดิ
ไหมคะไหมคะไหมคะ
เฮ้ยใครเป็นไร
ไม่มีอะไรพี่
ส่งแล้วน้องทำมา
ปีเตอร์บอกว่าวันนี้จะสแกนให้ดู
พิธี
มาเลยมาเลยมาเลยมามามา
หมูสแกนได้ด้วยเหรอ
พ่อไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้ยศมันดี
เราสแกนเต้นก็ไม่ได้สแกนโชว์
จากกะทิเหรอ
ไม่เอาเพื่อน
โอเคโอเคไม่เราแซวไงเพื่อน
โอเคโอเค
แล้วเพื่อนด่าพ่อเราทำไมนะ
เพื่อนเราขอโทษพี่กะทิตัวดีเลยเพื่อนเคลียร์หน่อย
เมื่อกี้ด่าซะพ่อสะดุ้งเลย
เฮ้ย
ต้นหลิวเข้ามา
ได้พี่นะครับ
อันนี้ไม่ได้บังคับนะน้องมันเสนอเองเลยนะเว้ยอย่ามันใจมันใจ
อะไรนะพี่บ้างแกสแกนให้ดู
มันจะเปิดตูดอะแล้วมันจะทาตูดแป้งที่ตูดไอ้ต้นหลิวอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะดีเหรอ
หืมอะไรอ่ะพี่กะทิ
กะทิชอบ
เดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับนะ
สแกนได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่กะทิเป็นอะไร
มอสอะไรครับมอสอีกแล้วครับพี่ยูเอาแต่มอสเนาะ
เฮ้ยยังไม่เห็นหน้าพี่ออนเลย
เอางี้เอางี้อย่าเถียงกันไอแทนเปิดดิ
ไม่อย่า
ใครไม่เห็น
เออเนนโทรไปเนน
อะไรไม่เอาอ่ะขี้เกียจเปิด
ใครบอกไม่เห็นหน้ากูนะ
ไม่แทนมันเปิดอย่างเดียวเปิดกระโปรงอ่ะ
ฮะ
ดิออนนะดิออนเปิด
เออพี่ออนน่ะยังไม่เห็นเลย
เออจริงๆไอพีเตอร์
เออฮะ
เฮ้ยพี่คารุโตะรอบที่แล้วก็ยังไม่เปิดเนี่ย
ออนไม่เปิดอะไรอ่ะดูในเฟซออนดิ
เออปีเตอร์
ไม่เห็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยครับรู้ตัวไว้ไม่เปิดเลย
ไม่เอาตอนนี้ก่อนเร็วๆจะหาข้าวกินละมา คือจะเปิดแล้วก็สแกนถูกไหม
ถูก
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าขาวมันจะหน้าขาวโชว์
หน้าขาวเลยเหรอ
แกนได้ไหมครับ
เออแนะนำตัวแล้วก็ทาหน้าขาวต้องเป็นทุกคนเนี่ยเปิดตูดแล้วก็ทาตูดแล้วก็ทาหน้า
เปิดตูด
เขามีบะเขามีตูดอ่ะ
เดือนเคยทำเหรอ
พี่เดือนชอบ
นะผมเดี๋ยวผมทำจริงได้นะผมเอาไปเอาแป้งแป๊บนึง
ได้
ของจริง
ไอเดือนมันชอบเสี้ยมคนอื่นนะเว้ยทำไมไม่เปิดสักทีเนี่ย
อยากเห็นหน้าพี่โจครับ
โอ้
เซิร์ฟเวอร์ไหมครับเปิดทำการครับสักครู่นะเอา IP ให้
ครับนะมึงกูแนะนำนะมึงไปเข้าเมืองก่อนที่มึงจะโดนปรับบัตรประกันอ่ะมึงใครยังไม่ได้แคป
ไอเดือน
ตาม
ไอเดือน
ตาม
อะไรทำแล้วสามใบชิว
มีกี่ใบ
เขาให้แคปลงในห้องอะไรไปดูดีๆแคปเวลาด้วย
ก็นึกว่า5 ใบหนูล่อไป5 ใบเนี่ย
สามใบชิวๆ
ไม่เป็นไรกะทิชอบเป็นขวัญใจเอ๋ยเนาะ
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
เย้รอว่ะรอ
เย้เหมือนเคนจิเลยว่ะ
ดัดฟันด้วย
ตัวเองยิ้มเลยเนี่ย
นี่แหละหน้าตาอย่างนี้แหละกินน้ำท่อมใช่ไหมเนี่ย
ไหนท่อมที่ไปเอามาอยู่ไหน
อยู่ด้านนอก
เยี่ยม
แนะนำตัวดิแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับชื่อต้นหลิวครับ OC ชื่อสเต็ปครับอายุ16ครับ
เอ้ยลูกครึ่งมาเนี่ยนี่ลูกครึ่งมาเนี่ย
ลูกครึ่งออสเตรเลีย
โอ้ฮัลโหลฮัลโหล my friend
เอาดี
อย่าหน้าโคตรลูกครึ่งอ่ะ
ฝรั่งกินน้ำท่อมกันเหรอ
คืออะไร
มีเยอะแยะครับพี่
ฝรั่งเขาไม่กินชาเนี่ยกินน้ำท่อมเนี่ย
โอ้เห็นเต็ม TikTok อ่ะเห็นเต็ม IG อ่ะ
คนหล่อ
คนหล่อไอเดือนว่ากินแต่เหล้าอ่ะ
ครับ
กินเว้ย
หน้าขาวโชว์ครับ
จัดไปจัดไป
เอาเลย
เนี่ยขอดูน้ำหน่อย
พี่จะมีแต่แป้งเย็นนะ
เออทาไปเลยมัน
บ้านกะทิมีบ้านกะทิ
กะทิ
แปลก
ไม่เดี๋ยวส่งไปให้กิฟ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 ติดผม
อ๋อกิฟติดผมเนาะ
โอเคนะเนาะ
เอ
ไม่โดนหน้าผากหน้าผากไม่มี
หน้าผากด้วยเหรอ
เดือนนี้เดือน
สวย
โอ้พอแล้ว
ของจริงของจริง
แล้วผมเช็ดใหญ่น่ะ
เลสเปกว่า
เล่นไปอย่างเงี้ยเล่นไปอย่างเงี้ยก่อน
เลสเปกว่า
เฮียได้ใจจัดอะแบบมาถึงว่าขอกูเลยนะบอกว่าแบบผมขอเปิดกล้องแนะนำตัวได้ไหมมันขอเองด้วย
เองเปิดกล้องโชว์บ่อยใช่ไหมล่ะ
นั่น
ส่งที่คอเสียว
ไอ้ต้นหลิวนี่มีแผนจะ stream ไหมต้นหลิว
ไม่รู้เลยพี่คอมไม่น่าไหวครับเคยลองจะ stream
เหรอมีคอมกากกว่าเองแบบดับแบบบ่อยๆก็มีเยอะในแก๊ง
เอ้ยเหมือนพลาดพิงใครนั่นแหละ
ไงก็มันมีก็มัน stream ได้อยู่แหละมันน่าจะ stream ได้มั้ง ก็ลองดู เผื่อแบบพี่แชทเขาอยากจะแบบไปคุยกับเองอะไรเงี้ย
น้องอายุเท่าไหร่16ครับ16
ไหนแล้วน้ำท่อมอ่ะน้ำท่อมอยู่ไหน
อายุ16อายุลูกครึ่งออสเตรเลียนะเอาไปเล่น
ไหนอยากเห็นน่ะ
เอามึงเปิดของมึงก่อนดีไหน
อันนี้ผสมอะไรอันนี้ผสมอะไรบ้างผสมอะไรบ้าง
อันนี้ผมกินโปรครับอันนี้ผมกินโปร
มึงจะไปอารมณ์ไหนมึงไปถามหากูอยากเห็นน้ำท่อมอยาก
กินไหมพี่
เอาเลยน้องเอาเลย
เอาเลยน้องเอาเลย
ใครคนถามหาน้ำท่อมนะมึงเปิดกล่องดิ ใคร
ไอ้ต้นหลิวมีแบบสเปคสาวในใจไหม
มอสมอส
อะไรนะครับ
มีสเปคสาวในใจไหมแบบสาวๆจะเข้ามาจีบอะไรเงี้ย
ยังอยู่ครับยังไม่เอาครับ
สวยสวยสวยอย่างน้อยก็มีความคิดที่กว่าไอ้แทนอ่ะ
ดีครับน้องดีครับน้องเนี่ยมีแต่เด็กแก่แดดอะไอ้เหี้ยไอ้พวก
เออเด็ก16ทำตัวเหมือน28อ่ะ
ขอแค่ใหญ่พอ
เจ๊ต้นเหลียวยินดีต้อนรับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เคียวสวยครับ ก็เนี่ยแม่เนี่ยก็พวกพี่ๆน้องๆก็ไปได้เว้ยมึง ไม่ต้องไม่อย่างเงียบอ่ะไอ้พวกนี้มันไม่เห็นเงียบเลยเนี่ยเข้ามาตอนแรกมันก็ติมๆนี่แหละแต่พอเขาเนี่ยมันก็พูดมากแล้วเนี่ย จากแต่ว่าบางคนจากพูดมากก็พูดน้อยก็มีนะอย่างไอ้แม็กอะ หลังๆไม่พูดที่อะไรเลย
เออก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันนี่แหละเออนั่นแหละ
นะครับ
ต้องสีต้องสี
ตัวทำไม่ได้น่ะเด็
มีอะไรก็ปรึกษาพวกพี่ได้เว้ยทุกคนเลย มีอะไรอยากให้ช่วยอะไร
พี่เดือนโต๊ะ มาบอกว่าอยากเปิดกล้องบ้างครับ
ใครนะ
มาเลยมาเดมาเดมาไปเลย
พี่เดือนครับ
ไอเดือนมาไอเดือนมา
มาเดือน
เย็นนี้เงียบเลยนะ
เงียบใส่
เบาเลย
ไปแยกย้ายเอ้ยแล้วก็ไปแคปบัตรประกันแล้วก็เวลาด้วยนะแบบที่กูแคปอ่ะ ไปดูตามที่กูแคปอ่ะไปเลยใครลงช้านะบัตรประกันนะใครลงช้ากูตามปรับนะ
พี่เดือนบอกว่าพี่เดือนจะเปิดกล้องอ่ะ
บอก
ใช่ไหมเดือนเปิดกล้อง
ไว้ก่อนเลยแม่เพแม่
ไปมีเวลาเข้าเมืองไปเอาไปแคปบัตรประกันไปแคปบัตรประกันกันเร็ว
เออรีบไปแคป
เดี๋ยวกรีดกันหมดเดี๋ยวผมเปิดอ่ะ
กรีดอะไรวะกรีดดีใจเหรอ
ไหนไหนเปิดติกรีดเนี่ยอยากกรีดอ่ะ
ไปอาบน้ำเลย
เรากรีดอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำเลย
มันแหลมด้วยเว้ย
เฮ้ยไอ้รอดอ
โอ้โห
เดี๋ยวตบนะ
โอ้ยเอา meeting มึงโดนมันต่อยนะ
ว่าอะไรพี่เดือนไปด้วยเหรอ
ไปทำไม
โอ้ไปไหนกล้าเปล่า
ไปเจอไปเจอกูต่างประเทศอ่ะไปนะ
เย้ ไปไหนกัมพูชา
ไปอังกฤษครับไปอังกฤษ
ไปออสเตรเลียมันไปกินน้ำทอง
เฮ้ยแล้วพี่โต้คนให้เปิดเซิร์ฟไปไหนนะ
ไปเข้าเมืองไปแคปมา
แยกวงดีกว่าเว้ยไหมครับแยกวงดีกว่าเว้ย
ไม่ครับเล่นอะไรพี่อยากเล่นด้วยอ่ะ
มาเดี๋ยว
เฮ้ย
แยกห้องแยกห้องนี้ต้องแยกห้อง
User left your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User left your channel.
See you soon. Sound muted.
ผมลง stream แล้วครับ ไปละ พักละ พักดีกว่า จะมีสักกี่คนไม่อายกล้าเปิดเนาะผมยังอายเลยนะ สายเมาไง สายดิ้งอ่ะ สายเมาอะไรเงี้ยว่ะ กล้าแสดงออก ไปแล้วครับไปแล้ว จากกัน
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ